อันนี้เป็น lecture note นะของวันที่ หก เดือน แปด ปี หกสาม นะคะ วิชาแคลคูลัส หนึ่ง นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าฟังหรือว่าจดไม่ทันนะคะ ครูสร้างวิดีโอนี้เพื่อให้เราค่อยๆตามรายละเอียดนะคะ วันนี้จะพูดถึงบทที่สามหัวข้อที่ สาม นะคะ maximum minimum problems ก็เริ่มต้นครูเปิดประเด็นเป็นเรื่อง relative max min นะคะ relative แปลว่าสัมพัทธ์นะ มี homework นะคะ ฝากกลับไปทำก็คือแบบกิจกรรม สาม นะคะ ข้อ หนึ่งจุดสาม กับ หนึ่งจุดหก ข้อที่เหลือครูทำให้ดูแล้วนะคะ เจอกันอีกทีวันอาทิตย์ที่ เก้า นะคะ เวลาบ่ายโมงตรงนะคะ